กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map Pet Simulator X ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan เกมมิ่ง ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการปลดล็อกเอ่อ airboard ในเอ่อ Pet Simulator X นะคนนะไม่ไม่ใช่ airboard ดิเป็น hoverboard ทุกคนนะ ก็จะเป็นเจ้า hoverboard นี่เลยทุกคนนี่ ก็เราต้องทำการเอ่อฟาร์มใช่ไหมทุกคนนะให้ค่า mastery เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะเออก็ผมได้ฟาร์มแล้วทุกคนนะผมว่าผมเล่นมาไกลมาทุกคนนะ ต่างจากคลิปที่แล้วสิ้นเชิงเลยนะ <laughs> ว่าคลิปที่แล้วเราแบบว่าเออมากเลยทุกคนนะเล่น <laughs> เออคลิปนี้ผมกลับมาแบบว่าตึงมากทุกคนนะมานั่นนะก็ผมจะมาทำการปลดล็อกบอร์ดทุกคนนะเออให้ผมแบบวิ่งแบบไม่ต้องวิ่งเลยทุกคนนะแบบขี่บอร์ดลอยไปเลยนะเออมันจะต้องแบบเสียเวลาทุกคนนะเออ <laughs> วิ่งนานทุกคนประมาณนั้นนะโอเคแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับผมนะก็มีเอ่อ เอฟ ซี ที่ผมส่งมาให้นะก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคนนะก็จะเป็นจากตัวนี้เลยนะก็ส่งมาให้ทุกคนนะขอบคุณมากเลยนะก็จะเป็นคนนี้เลยทุกคนได้ส่งมาให้นะขอบคุณมากฮะแล้วก็ผมได้ทำการเออไปซื้อมาทุกคนนะสัตว์นี้นะนี่สัตว์ เอช ซี ทุกคนหรือว่าสัตว์โลก hardcore นะ hardcore เป็นโลก hardcore ทุกคนเราจะไปเอาบอร์ดนะเออพวกบอร์ดมันจะอยู่โลก hardcore เนาะอืมแล้วก็ต้องมีสัตว์เลี้ยง hardcore ทุกคนนะนี่ก็ผมก็มีละสองตัวนะนี่คือไปซื้อเอานะ <laughs> ซื้อจากเอ่อการ trade ทุกคนไปดิเข้าไปในโลกของ trade ทุกคนนะแล้วก็ซื้อนะ แล้วก็อ๋อ <laughs> บูดหมดแล้วก็นี่เลยทุกคนนะสัตว์เลี้ยงที่เอ่อ เอฟ ซี ส่งมาให้นะขอบคุณมากเลยทุกคนนะเออประมาณนี้ทุกคนแล้วบนการสุ่มทุกคนนะสุ่มไข่นะเออสุ่มไข่อีสเตอร์เนาะตรงนี้เลยทุกคนนะผมก็ได้ตัวมาเออ เยอะอยู่ทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ตัวใหญ่สักที <laughs> โอ้มันสุ่มโคตรยากเลยทุกคนนะนี่นะไข่อีสเตอร์ตัวนี้เลยทุกคนนะผมสุ่มนะเป็น golden ทุกคนนะไข่ golden เนาะนี่ สองตัวนี้คือผมไม่ได้เลยทุกคนนะเออมันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคนนะผมสุ่มแบบเยอะมากเลยทุกคน auto สุ่มไว้นะก็ยังไม่ได้ทุกคนออสุ่มไว้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็ยังไม่ได้ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยใช่วะทุกคนนะมันใช่กล่องสุ่มมันไม่ใช่ที่สุ่มหรือเปล่าเนี่ยเออมันเกลือขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคนนะเออโคตรเกลือเลยทุกคนนะโอเคทุกคนนะงั้นเราก็ไปโลกของเออ hardcore ดีกว่าทุกคนนะ hardcore mode นะ นี่ก็ปลดล็อกแล้วทุกคนนะผมฟาร์มมานะขยันฟาร์มมากเพราะติดเกมเนี่ย <laughs> โอเคไปเลยละกันทุกคนนะก็วิธีเข้าคือต้องมาตรงนี้เลยทุกคนนะแล้วก็จะเข้า hardcore mode เองนะโอเคอันนี้คือผมเคยเข้าเลยทุกคนนะมาเข้าพร้อมกันเลยนะแล้วก็อัดคลิปไปด้วยเลยนะเออโอเคไปเลยคือนี่ไปแล้วทุกคนนะ hardcore mode ฮะ นี่โอเค โอเคทุกคนมา hardcore mode แล้วทุกคนนะ โอเคมันเรียกว่า mastery เราจะโอเคเหมือนเดิมนะโอเคสำหรับเจ้า hardcore mode นะครับผมนะก็สัตว์เลี้ยงที่จะตีได้ก็คือสัตว์เลี้ยงที่มีสัญลักษณ์เออ เอช ซี ทุกคนนะถึงจะตีเอ่อของเข้าทุกคนนะตีพวกเงินพวกกล่องเข้าแล้วในโลกนี้นะก็สองตัวนี้ทุกคนนะ <laughs> ตัวแบกนะนี่ ก็อันนี้ไปซื้อมาที่คนสองตัวนี้นะโอเคเราทำการฟาร์มฮะโอเคขออนุญาตรับของก่อนนะโอเครับของก่อนอ่าแล้วก็ฟาร์มทุกคนแล้วก็ปลดล็อกไปเลยนะจะถึงเออด่านเออ Tech World ทุกคนนะ Technology World นะประมาณนั้น เออโอเคเราต้องทำการฟาร์มทุกคนนะซึ่งเออผมมีอยู่สองตัวนะบอกเลยว่าน่าจะฟาร์มยากอยู่โอเคโซนต่อไปโอ้โหสองพันล้านโอเคไปเลยละกันนะเงินผมเยอะมากเลยตอนนี้โอเคไปเลยไปเลยโซนต่อไปอืมใช้หนึ่งพัน coin ทุกคนนะผมรู้แล้วทุกคนนะว่าไอเหรียญนี้มันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่า coin เองนะ coin ประมาณนั้นนะโอเคต่อไปก็ไปได้เลยทุกคนนะชิลมากโซนต่อไปเออเจ็ดหมื่นห้าพันนะโอเคก็ฟาร์มไปทุกคนนะผมแล้วผมพัฒนามาเยอะมากเลยทุกคนนะนี่ แล้วก็ทำการอัปเกรดตันแล้วทุกคนตอนนั้นนะที่อัปเกรดอัปเกรดตันทุกอย่างเลยนะเออโอเคไปแล้วกันทุกคนนะต่อไปใช้เออสี่แสน สิบร้อยพันหมื่นแสนโอเคใช้สี่แสนทุกคนนะโอเคไปแล้วกันนะ ปลดล็อกไปเลยโซนต่อไปอืม แล้วก็ทำการฟาร์มอะ <laughs> แล้วต้องแบบทำการปลดล็อกไปเรื่อยทุกคนนะจนถึง Tech World นะ โอเคคือ อืมแล้วก็ตัวที่ เอฟ ซี ส่งให้คือไม่ได้ใช้นะโลกนี้ <laughs> เพราะมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง hardcore ทุกคนนะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงโลก hardcore เนาะมันก็เลยแบบว่าใช้ไม่ได้นะคนในโลกนี้นะก็ไม่เป็นไรทุกคนนะเขาส่งมาให้แล้วนะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เออโอเคไปฟาร์มเลยละกันนะนี่ฟาร์มไปเรื่อยซึ่ง เงินผมมีเออไม่ใช่ coin ผมมีสองพัน สองพันยี่สิบล้านโอเคปลดล็อกไปเลยละกัน เออไปเลยฮะแล้วก็ต้องปลดล็อกไปถึงด่านนี้ด้วยทุกคนนะด่านเออ ฟาน เฟน Fantasy World เออ Fantasy World ทุกคนนะโอเคแล้วก็ต้องมาเข้าตรงนี้ทุกคนซึ่งเราต้องหาเหรียญมันเนี่ยขึ้นลาก่อนนะจากโลก Fantasy World นะโอเคปลดล็อกไปเรื่อยเลยแล้วกันทุกคนนะนี่นี่นี่ไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งทุกคนนะ coin ผมเยอะมากเลยตอนนี้เออโคตรเยอะเลยนะโอเคไปแล้วกันอืมไม่ต้องฟาร์มแล้ว <laughs> ว่าเยอะมากเลยตอนนี้สองพันยี่สิบห้าล้านใช่ไหมเนี่ย <laughs> เยอะมากเลยโอเคไปเลยแล้วกัน ไปเลยครับเราต้องไปโลกของ Fantasy World นะ โอเคไปเลยครับอ่า Fantasy World Fantasy World ไปแล้วกันนะขึ้นปืนใหญ่เลยไปเลย Fantasy World เราก็ต้องไปเก็บเหรียญขึ้นลา <laughs> โอเคแล้วก็ปลดล็อกนะคนนะปลดล็อกประตู portal นี่ทุกทุกอันนะใช่ไหมอันนี้คือผมไปดูมาทุกคนนะ <laughs> เออก็เลยรู้นะเออนี่เป็นไงผมมีการพัฒนาทุกคนนะจากคลิปที่แล้วที่เล่นเออมากๆเลยเล่นแบบเบอร์มาก <laughs> คลิปนี้มาเป็นไงโคตรเซียนเซียนขึ้นเยอะเลย โอเคคือ ปึ๊บอ๋อฟาร์มฟาร์มฟาร์มเราต้องฟาร์มทุกคนนะเหรียญนี่นะโอเคคือฟาร์มฟาร์ม มีแค่สองตัวเออดีใจนะทุกคนนะที่มีสองตัวนะอันนี้ผมไม่รู้เลยทุกคนนะตอนที่ผมไปซื้อนะว่าทำไมมีสัญลักษณ์นี้นะผมเพิ่งรู้ทีหลังทุกคนนะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของโลก hardcore นะผมเลยว่าผมดีใจอยู่นะเอออันนี้คือผมไม่รู้มาก่อนทุกคนว่ามันจะเป็นสัตว์เลี้ยง hardcore นะผมซื้อมามั่วนะ เห็นว่ามันแบบพลังโจมตีมันเยอะนะก็เลยซื้อมา แต่ได้มันเป็นแบบสัตว์ hardcore ด้วยนะบอกเลยว่าโคตรดีใจเออเรามาฟาร์มตรงนี้ต่อเลยนะบอกเลยว่าดีมากโอเคแล้วก็ปลดล็อกโซนต่อไปแล้วกันทุกคนนะ เหรียญขึ้นลาเราเลยเยอะแล้ว <laughs> โอเคไปเลยโลกของ hardcore แล้วก็เออสัตว์เลี้ยง shiny ทุกคนมันคืออะไรวะสัตว์เลี้ยง shiny อันนี้ผมยังไม่รู้นะคือมันมีแบบ shiny แล้วก็ rainbow ทุกคนนะพวกอันนี้นะชื่อชื่อแบบเนี้ยผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะเออโอเคไปแล้วกันปลดล็อกฮะ แล้วก็ปลดล็อกอีก โอเคปลดล็อกปลดล็อกหมดเลย <laughs> ปลดล็อกหมดทุกอย่างเลยเรียบร้อยฮะแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปใช่ไหมไม่รู้ว่าเข้าไปว่าเข้าไปฟาร์มนิดนึงหรือเปล่า โอเคเราต้องฟาร์มทุกคนนะให้ถึงเออ เจ็ดเอ่อเจ็ดพันเจ็ดร้อยล้านทุกคนนะไม่ใช่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะตรงนี้โอเคขอฟาร์มเลยแล้วกันทุกคนนะโอ้ไม่ใช่เราถึงแล้วนี่เราถึงแล้วทุกคนนะผมมีอยู่ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสามล้านโอเคไปเลย <laughs> ชิวชิวโอเคแล้วก็ทำลายกล่องตรงนี้ฮะอืมนี่ สัตว์ hardcore เรามีสองตัวก็เฟี้ยวได้ <laughs> โอเคเรียบร้อยทุกคนนะโซนของเอ่อ Fantasy World ก็ปลดล็อกหมดทุกอย่างเลยนะโอเคแล้วก็จะไปอันนี้ต่อเลยนะ ต้องปลดล็อกนี่ก่อนนะต้องนี่ตรงตรงนี้แล้วก็ทำการ warp ไปทุกคนนะโอเค อยากได้บอร์ดแล้วว่า <laughs> อยากได้บอร์ดแล้วทุกคนอดใจไม่ไหวแล้วโอ้อยากได้มากเลยโอเคไปแล้วกันนะอันนี้คือน่าจะพอหรือเปล่า billion นะพอเปล่าวะโอเคไม่พอทุกคนนะขาดอีกสองพันแปดสิบสี่ล้าน โอเคมันก็ไปแล้วกันนะฟาร์มต่อฮะโอเคผมถึงแล้วนะโอเคไปแล้วกันทุกคนนะโลกของเอ่อ Tech World นะ โอเคเราต้องเข้าตรงนี้ทุกคนนะต้องมาโลกเอ่อ Spawn ก่อนนะ Spawn World ก่อนทุกคนแล้วก็มาตรงเออตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วนะผมเล่นนะนี่คือผมก็รู้ทุกคนนะเพราะดูมา <laughs> โอเคอะไรเนี่ย Boost Mastery เออเลเวลสามสองโอเคมาพอแล้วกันคนนะได้ละนี่ มาแล้วก็เข้าไปเลยผมนะโลกของ Tech World เองโลกของเทคโนโลยีโอเคไปแล้วกันทุกคนนะโอเคโอเคทุกคนมานะ Tech World โอเคแล้วก็รูปธนาคารนะครับผมนะผมก็เออฝากไว้ทุกคนนะธนาคารนะนี่ก็ฝากเรื่องไว้คนเยอะเลยนะก็ X Lotto ทุกคนนะผมได้ทำการทำให้มันเป็น rainbow นะผมไม่รู้ว่า rainbow มันดีตรงไหนนะเออ rainbow มันดีหรือเปล่าทุกคนนะน่าจะดีอยู่นะเออ rainbow นะเป็นสัตว์ rainbow ผมผมผมเอามันไปรวมกันทุกคนแล้วก็กลายเป็น rainbow นะนี่ก็มีเจ้าไข่ด้วยประมาณนี้ทุกคนนะสัตว์ที่ผมได้มาแล้วก็ฝากไว้ห้าล้านห้าล้าน diamond นะโอเคแล้วก็ทำการปลดล็อกแล้วคนนะปลดล็อกเลยโอเคปลดล็อกปลดล็อกแล้วก็ไปตรงเออมันจะชื่อว่าเอออะไรทุกอย่างนะคนนะมันชื่อเออเดี๋ยวนะต้องปลดล็อกก่อนนะโอเคการฟาร์มแล้วนะโลกนี้ก็เป็นโลกเทคโนโลยีทุกคนบอกเลยว่าสวยงามมากนะผมเห็นตอนแรกคือแบบว่าสวยมากเลยทุกคนผมเข้ามาตอนโลกปกตินะหรือว่าผมแบบตื่นตาตื่นใจมาก <laughs> มันเคยจะสวยเลยทุกคนนะคือมันสวยมากห้าสิบล้านโอเค ไปเลย ไปเลยห้าสิบล้านเหรอเมื่อกี้ <laughs> ไม่ได้ใช้นะโอเคหกร้อยยี่สิบห้าล้านโอเค คืออื นี่หกร้อยยี่สิบห้าล้านอะไรล่ะหกแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ <laughs> โอเคปลดล็อกเลยละกันทุกคนนะหกแสนสองหมื่นห้าพันนะห้าพัน coin โอเคไปเลย นี่ทุกคนอ่ะไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้โอเคโอเคไม่ใช่ตรงนี้เออทุกคนแล้วก็เกมนี้มีเออ Floppa ด้วยไหมทุกคนนะเป็นสัตว์เลี้ยง Floppa นะอันนี้คือผมอยากได้มากทุกคนนะมันเป็นเออเป็นสัตว์ที่แบบว่าเป็น exclusive ใช่ไหมทุกคนนะที่จะมีเวลาจำกัดใช่ไหมทุกคนนะแต่ก่อนนะมันจะมี Floppa อยู่ทุกคนนะเกมนี้ Floppa ทุกคนนะผมก็อยากได้มันเหมือนกันนะก็อนาคตอาจจะตามหามันทุกคนนะ Floppa นะคือจะตามซื้อ <laughs> อยากได้มากเลย Floppa ทุกคนนะคือโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเออโซนกัมมันตภาพรังสี <laughs> โอเคทำการฟาร์มไปกันทุกคนอืมไปเลยสัตว์เลี้ยงอนาคตเราต้องหา Floppa ทุกคนนะเพราะผมชอบ Floppa มาก <laughs> โอเคทุกคนมาทำการปลดล็อกเลยละกันทุกคนอันนี้คือผมครบแล้วนะโอเค ไปแล้วก็ต้องฟาร์มฟาร์มอีก สองจุดสองห้า billion โอ้โห โอเคทุกคนนะฟาร์มต่อยาวๆฮะโอเคแล้วก็ไอ้บอร์ดอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนี่เราเราต้องลงไปตรงหลุมนั้นทุกคนนะถึงจะเข้าไปได้นะโอเค โอ้ฟาร์มอีก สองจุดสองห้า billion โอเคทำการฟาร์มเลยละกันทุกคนนะโอเคฟาร์มเลยกันนะโอเคฟาร์มยาวๆไปเลยยาวๆเลยโอเคผมมาฟาร์มครบแล้วนะโอเคไปละกันทุกคนผมก็ไปฟาร์มกล่องตัวนั้นทุกคนนะกล่องยักษ์นะเป็นกล่องทองนะ โอเคทุกคนมาตื่นเต้น <laughs> ก็ตื่นเต้นเลยทุกคนน่าจะได้ airboard ไหมเป็นได้ hoverboard แล้วทุกคนมาไปเลยนี่ทุกคนตรงนี้นะเราทำการลงไปฮะแล้วก็เข้าไปเลยนี่ปลดล็อกแล้ว แล้วเราก็เจอกับนี่บอร์ดทุกคน เฮ้ยเอาว่ะอึบนี่ทุกคนได้แล้วฮะบอร์ดฟรี เรียบร้อยทุกคนได้ฮะโอเคกลับละโอเค ได้ทุกคนนะภารกิจในคลิปนี้นะเรียบร้อยฮะนี่ทุกคนนี่บอร์ด <laughs> อ่านว่าไฮเทคใช่ไหมเนี่ย high-tech hoverboard ทุกคนนะสามไฟนะโอเคไปบอร์ดไฮเทคนะโอเคชิวนี้ทุกคน นี่ผมได้มีบอร์ดแล้วทุกคนนะโอ้โหแล้วก็เร็วมากทุกคนอุ้ยอุ้ยโคตรเร็วทุกคนอู้ไปเลยอืมไปเลยโอ้โหเร็วมากทุกคนดูดิกระโดดด้วยทุกคนนะกระโดดด้วยนะเร็วมาก เฮ้ยโอ้โหอืมโอ้โหเร็วมากทุกคนนะเออต่างจากการเดินแบบสิ้นเชิงเลยการเดินนี่คือแบบว่าช้ามากเลยทุกคนนะโอเคเรียบร้อยทุกคนนะมานี้ทุกคนบล็อกแล้วฮะอันนี้คือบอร์ดฟรีทุกคนนะมานี้ฮะโอเคผมคลิปนี้พอแล้วกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะทำอะไรฮะใน Pet Simulator X นะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอาอีกแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย อืมบายครับ ยี่โคตรเร็วโอ้โหเร็วมากโคตรเร็วไปเลยไปเลย ออกนอกจักรวาลไปเลย